สวัสดีค่ะ วันนี้ได้นำหินโมกุลชนิด งอก ชนิดหินย้อย มาให้ชมกันนะคะ มาดูเนื้อหินกันค่ะ สีขาวๆที่งอกออกมาเพิ่มเติมนะคะ แอดมินก็เพิ่งจะทราบนะคะว่า หินเนี่ยสามารถที่จะงอกเพิ่มได้อีก เพราะปกติก็จะตั้งทิ้งไว้อะค่ะ ตั้งทิ้งไว้แล้วก็มาดูมาชม แล้วบังเอิญวันนี้เนี่ยก็มาเห็นว่า อุ้ยเขางอกขึ้นมาเยอะเลยค่ะ เห็นไหมคะ สีขาวๆอะค่ะ ปลายๆอะค่ะ นี่คือการงอกเพิ่มเติมของเขานะคะ เขาสวยงามแบบธรรมชาติจริงๆค่ะ ชิ้นนี้ก็สะสมไว้ นานมากแล้วเหมือนกันค่ะ